มาอุซงค่า,าวัดเมือในขานางแสงก่อเดเอาลิกอันขานางแสงก่อแต้มไว้มีโขคอจือว่าแผ่นดินเมืองไต้ในเสมาหลูอ่านต,ต่อไตไขในบันคาอหนึ่งเมืองไต้ในเป็นเมืองอันกวา้างใหญ่เลยเสเปิรนที่นะเมืองห่มตุม้มแผ่นเลรียนตั้งกว้างมีหกหมื 6, 000, 25, 000, ่นสองเหงหาปักล็อกลักปั่นมโมนข่าอ สองหนหนับโกนในเมืองไตมีหาลานปลายเสอันล่ามขาดโปเตโฮมกันตั้งหมดเตมีอยู่สิบสองล้านปลายปลายค่ะอเมืองไตในตี่ตมีอยู่สามตอนหนึ่งเมืองไตปอดจานสองเมืองไตปอดออกสามเมืองไตปอดหอง นาลินเมืองไต่ปอดจานติดจับเก่งไฮเก่งใหม่แม่ห้องสอนเมืองยางเผกเมืองยางแหลงแหล่เจเวงโฮมตุ้มยามาขาอนาลินเมืองไต้ปอดออกติดจับสิบสองปนานาเมืองเขเจตอนหลงน้ำท่าขาอนาลินเมืองไต่ปอดห่องติดจับเจเมืองค้างเจเม,มืองโฮมตุ้มมานเจตอนเมืองแขเจตอน ลิ้นสร้งเป่าสัา้นเมึงเมาเมึงอยู่นานขาอเงาจึงเมืองไตมีสามเวงหนึ่งเงาจึงเมืองไตปอดจนันเป็นเวงหลงตนตีตั้งสูงเหลือน้ำปางลายมีสี่เหงเจ็ดปากทัดสองเงาจึงเมืองไตปอดออกเป็นเวงเกงตุงตั้งสูงเหลือน้ำปางลายบี สองเหง7เจ็ดปากปลายสิบทัดสาเงาจึงเมืองไต้ปอดห่องเป็นเว้งลาเซียวสูงเลือนํ้ำปางไหลสองเหง7เจปาก46ทัดในเมืองไต่เขา้อยอันสูงสุดเป็น้อยเล่งมีเนเจเวงตั้งยานตั้งสูงมี8ดเหง7เจ็ดปากเจดสิบเจ็ดทัด แม่น้ำอันลัดไหลเนเมืองไตเป็นน้ำคงอันใหญ่เลยเสเปลนเสตางยาวมีหนึ่งแหงเจ็ปากสีส,สบเกโหแม่น้ำคงในมีตีสันลอยหิมาวนตาเมืองตีเปิดเมืองแข่นั่นขาอปีน้องกวนในเมืองไตเฮาขาถูกลีหู่ลองแผ่นดินเมืองไต กูก็หนแลคข้านาางแสงก่อจังคัดเจอเตมต่างถึงสังมีตีพิตีเปิงกว่าในจึงผู้ลงแหลนเฮาเขาปันตั้งหันถึงกัมแถมบอกหลัดมาลายแทงคาอเมอสุงค่า